สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาแถวย่านจักรวรรดิย่านสมุนไพรใจกลางกรุงครับ และที่ผมอยู่นี่ครับก็คือหน้าร้านง่วนเฮงจันทร์ศูนย์รวมสมุนไพรไทยจีนนานาชนิด และที่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดการทำสมุนไพรแห้ง ให้กลายมาเป็นสมุนไพรชนิดเม็ดเจ้าแรกครับ ทุกวันนี้ครับธุรกิจได้ถูกส่งต่อสู่ทายาทรุ่นที่ 2 ที่ทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตยิ่งขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามในคนไทยหัวใจไม่ท้อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเชอรี่ <laughs> ค่ะโอ้
อ้าว สวัสดีครับคุณวรรณีครับผมโอ้โหเข้ามาถึงร้านนี้เจอเจ้าของเลยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณวรรณีอัครประชาครับ
ค่ะ
CEO บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดครับ
ค่ะ
คุณวรรณีครับเดินเข้ามานี่กลิ่นสมุนไพรนี่อบอวลมากเลยครับจริงๆแล้วคนไทยนี่ก็รู้จักห้างขายยาตราใบห่อนี่อยู่คู่กับคนไทยนี่มายาวนานมาก
ค่ะ
อยากทราบที่มาที่ไปเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
เล่าย้อนไปนะคะที่คุณประสิทธิ์เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อจะมีเรืออยู่ลำหนึ่งเขาก็จะรับสมุนไพรอยู่แล้วก็มาขายในแถวย่านจักรวรรดินี้เลยนะคะมีอยู่วันหนึ่งคุณประสิทธิ์นะคะเขาก็พายเรือไปขายไอติมแล้วก็ทำเรือหักพอกลับบ้านคุณพ่อคุณประสิทธิ์ก็ลงโทษตี
อืม ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
หลังจากนั้นคุณประสิทธิ์ก็เลยแบบโอ้ออกมานะคะก็เลยไปรับสมุนไพรแล้วมาขายเองเลยคุณประสิทธิ์ก็ไปอยู่ร้านขายยาจัดชุดยาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อไปเหมือนเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็เลย
ครับ
มาเปิดร้านขายยาชื่อว่าร้านขายยาสมุนไพรง่วนเฮงจัด
คุณวรรณีครับและจากร้านขายยาง่วนเฮงจันทร์มาเป็นร้านขายยาตราใบห่อนี่
ค่ะ คุณประสิทธิ์ใช่ไหมคะเนื่องจากมีสูตรยาแล้วก็อยากจะให้ยาเนี่ยค่ะรับประทานง่ายสะดวกในการพกพานะคะก็เลยคิดเป็นชนิดเม็ดขึ้นมาค่ะแล้วก็เลยเป็นที่มาว่าเลยตั้งห้างขายยาตราใบห่อก่อนค่ะก็มีผลิตยาเม็ดอย่างเงี้ยค่ะพกพาง่ายแล้วก็อยากจะขายยาที่แบบราคาไม่แพงเพื่อให้คนไทยเนี่ยจับต้องได้คือซื้อไปรับประทานได้ค่ะแล้วก็แกก็เป็นหัวสมัยใหม่ด้วยนะตอกเม็ดเป็น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เจ้าแรกๆเลย อย่างว่าคุณประสิทธิ์เขามีหัวการค้านะคะก็เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ว่ามีการโฆษณา วิทยุ
อื
AM FM ที่เคยได้ยินรายการมวยอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าโฆษณาเยอะแต่ว่ามันเห็นผลมาถึงรุ่นลูกเขาเลยใช่ไหมคะ
ม ครับ สิ่งการสื่อประชาสัมพันธ์เริ่มเข้ามาช่วยด้วย
คือการสื่อใช่ใช่ใช่ค่ะ
กี่ปีครับพอมาเป็นห้างขายยาตราใบห่อเนี่ย
ประมาณ50ปีแล้วค่ะ
ประมาณ50 ปี
ค่ะใช่ค่ะ
มาถึงทุกวันนี้ก็กลายเป็นรุ่นลูกที่มาช่วยดูแลกิจการต่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สิ่งที่ส่งต่อให้กับลูกสิ่งสำคัญนั่นคืออะไรบ้างครับ
ค่ะคุณพ่อเขาก็จะสอนลูกๆนะคะว่าความซื่อสัตย์ความจริงใจความ รักษาคุณภาพยาอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกๆแล้วเขาเน้นมากๆเลยว่าความจริงใจกับความซื่อสัตย์
อืม ครับ เข้ามาจริงๆผมมีความว้าวนะครับสวยงามมากครับเกิดขึ้นได้ไงเนี่ยฮะ
ค่ะ ก็ <chuckles> ลูกๆอะเนาะเขาก็คิดขึ้นมาว่าอยากให้
ครับ
สมุนไพรไทยเรานะเป็นภูมิปัญญาไทย
ครับ
ก็อยู่คู่คนไทยแล้วก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยให้เริ่มเข้ามาสนใจด้วยว่าเอ้ยสมุนไพรไม่ใช่ยาขมๆอย่างเดียวนะคุณเข้ามาดูในร้านนี้มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะอย่างเช่นนะคะในตู้ยาเราอะค่ะเราก็จะมีสมุนไพรต่างๆพวกนี้สมุนไพรต่างๆเนี่ยเราก็จะจับมาเป็น
อืม ครับ อืม ครับ
เครื่องดื่มชนิดหนึ่งเป็นชานะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวจะให้เลือก3ตัวนะคะแล้วก็ชงเลยนี่เลยค่ะ
ครับอ๋อ อันนี้ไม่ได้โชว์เหรอครับนี่อ๋อ
เลือกได้เลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะเดี๋ยวให้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ชามา
นี่น้องอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะน้องมดค่ะ
หมดค่ะ
น้องมดอ๋อนี่แสดงว่าผมเป็นลูกค้าเข้ามาที่สามารถเลือกเองได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จำกัดไหมว่ากี่ชนิด
จำกัด 3ชนิดค่ะเพราะว่า
สามชนิดนะฮะ
สมุนไพรส่วนใหญ่เราเป็นดอกไม้อบแห้งค่ะแล้วถ้าสมมติว่าผสมมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้กลิ่น
ครับ ครับ
มันตีกันค่ะ
อ่า
เราอยากได้แบบความเป็นชาร้อนความได้กลิ่นอโรมาความผ่อนคลายในการดื่มชาค่ะ
อ่า โหงี้ถ้าน้องมดจะแนะนำพี่ว่าควรจะอะไรบ้างดีฮะ
ค่ะแนะนำเป็นดอกหอมหมื่นลี้จะช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายค่ะ
ฮะ ครับ
แล้วก็จะมีการพลูค่ะช่วยทำให้เรื่องชุ่มคอค่ะ
ไหนฮะนี่ ครับและอะไรอีกอันดีฮะ
ดอกคำฝอยก็ได้ค่ะดอกคำฝอยจะทำไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วก็ไม่มีสีแต่ว่ามีประโยชน์มาก
หนึ่ง สอง อ๋อ รสชาติ
แบบนี้
จะออกมาเป็นยังไงอยากเห็นเหมือนกันนะฮะ
ได้ค่ะ
งั้นสงสัยเดี๋ยวต้องชงมาให้ดื่มสักหน่อยนะฮะนี่คือเขาเรียกสิ่งที่ทางร้านมีให้ในยุคนี้ที่ใครมานะครับคนที่มาที่ร้านส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยครับ
ได้เลยค่ะ ใช่ ใช่ มีคนไทยแล้วก็ต่างชาติแล้วก็แบบดีใจนะมีลูกค้าของ
ครับ
ตาใบห่อด้วยเขามีใช้ผลิตภัณฑ์ตาใบห่อของเราเขาพอรู้ว่ามีเปิดคาเฟ่เข้ามาเลยค่ะ
ฮะ ครับ ครับโอ้กลายเป็นลูกค้าดั้งเดิม
<chuckles> มา น่ารักมากใช่ดังเดิมเลยค่ะใช่อ้อมา
มาเยี่ยมเยียนนะครับ
ได้ละ
แล้ว
ว้าว
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเสร็จ
ที่เมื่อ
ขออนุญาต
ไว
กี้นี้คุณ
เสิร์ฟ
มากเลยครับ
เชอรี่เลือก
ค่ะ
ครับ
ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีหอมหมื่นลี้มีการพูมีคำฝอยนะคะก็คุณ
ครับ ฮะ ต้องลองชิมนะครับเดี๋ยวคนละแก้วเลยครับแหมน้องมดชงได้ไวมากฮะอื้อหือ
ค่ะลองเดิมดู เลยค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สดชื่นนี่ครับ
ค่ะ
คือร้อนลงคอแล้วมันโล่งดีฮะ
ใช่ค่ะ
รสชาติดีครับผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคนที่มาแล้วสามารถปรุงเองได้ด้วยฮะ
ใช่ค่ะใช่พอมาเดิมอันนี้ใช่ไหมเราสามารถจะเติมน้ำร้อนได้อีกครั้งหนึ่ง
น้ำร้อนได้สอง
สองครั้งเนี่ยนั่งจิบข้างในก็ได้หรือด้านนอกก็ได้
โอ้โห ครับ ข้างในแสดงว่าข้างในมีอีกเหรอครับ
มีค่ะข้างในก็จะเป็นแบบลูกเขา
ครับ
คิดขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวตามเข้าไปดูไหมคะข้างในจะว้าวไหม
ได้ ได้เดี๋ยวจิบบนแก้วจะขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับ
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวจิบก่อนค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับโอ้คุณโอ๊คครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจรีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> นะเมื่อกี้ผมเจอคุณแม่
ครับ
บอกครับว่าตอนนี้เป็นคุณโอ๊คกับคุณหญิงซึ่งเป็นรุ่นลูกนะครับที่มาช่วยสานต่อธุรกิจที่คุณพ่อทำไว้ครับมาต่อยอดธุรกิจคุณพ่อตอนนี้มาทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ ครับก็ของผมเองส่วนตัวก็จบจาก MBA นิด้าด้านบริหารก็มาดูเรื่องของการบริหารองค์กรภายในแล้วก็ดูเรื่องของ
ครับ ครับ
Marketing เป็นหลักครับ
ของหญิงจบมาทางเภสัชนะคะก็จะดูเป็นเรื่อง
ครับ
product เรื่องโรงงานอะไรเงี้ยเป็นหลักอะค่ะ
โหการมาทำงานต่อสารในธุรกิจตรงนี้มีความกังวลใจบ้างไหมครับในเรื่องของสมุนไพรกับคนรุ่นใหม่เนี่ย
ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเลยกันนะฮะเราจะปรับภาพลักษณ์ยังไงทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าถึง
ครับ
สมุนไพรไทยมากขึ้นรวมถึงการมา create cafe แห่งเนี้ยก็ถือว่าเป็นความกดดันเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นโมเดลใหม่ใหม่จริงในโลกโดยเฉพาะในโลกนี้ยังค่อนข้างหาลำบากเลย
ครับ ใหม่ ไอเดียที่เป็นเขาเรียก Wellness Cafe นี้มันกำเนิดเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
อย่างครอบครัวเราเนี่ยก็จะเดินทางไปหลายๆประเทศทั่วโลกเราก็จะเห็นว่าในแต่ละประเทศเนี่ยอย่างใน Southeast Asia อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างอินโดนีเซียก็จะมีตำรับยาจามูที่เป็นรสชาติขม
ครับ
เขาก็ apply มาทำเป็น คาเฟ่ได้อย่างเงี้ยก็หลายๆประเทศก็จะมี สมุนไพรที่เป็นพื้นถิ่นที่มีชื่อเสียงก็เขามา
ครับ
apply เป็นคาเฟ่ก็ทำให้เรามองว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาในเมืองไทยเหมือนกัน
ทางหญิงก็เหมือนกันก็คือเรื่องแบบภาพลักษณ์ของความเป็นแบบสมุนไพรไทยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าของเราก็มีการแบบปรับ
ครับ
product มาก่อนนะคะก็คือตัว product champion ของเราอย่างยาขมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะครับ
มันก็จะเป็นรูปแบบเม็ดทานยากอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มีปรับมาเป็นรูปแบบ
ครับ แคปซูล
แคปซูลอย่างเงี้ยค่ะ
แคปซูลด้านนี้ครับใช่ครั่บจะเป็น
ใช
option ให้คนที่ไม่ชอบทานรสขมก็จะทานง่ายขึ้น
คือนอกจากยาขมยาแคปซูลอะไรที่เราปรับไปแล้วมันมีพวกยาใช้ภายนอกด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
ครับ ครับ
ตัวยาดมนะคะแล้วก็น้ำมันเหลืองยาหม่องขาวแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
อืมครับ
BH Spray ของเรามี2รูปแบบเป็นแบบสเปรย์น้ำแล้วก็เป็นสเปรย์อัดแก๊ส
ครับ
สรรพคุณเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นแบบพวกแก้ปวดเมื่อยคือนอกจากอันนี้แล้วเรายังมีแบบของที่ระลึกขายด้วยนะคะก็จะเป็นแบบ
อ่าครับ ครับ
ถุงผ้ามีของที่ระลึกที่เป็นแบบมีเป็นแบบ CI แบรนด์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับโฉมปรับเรื่องราวให้มันต่อเนื่องเข้ากับเทรนด์ในยุคนี้นะครับและคุณแม่ก็บอกว่าเข้ามาข้างในจะมีคาเฟ่ที่จะมีทั้งเมนูอาหารเครื่องดื่มที่เขาเรียกผสมกับสมุนไพรด้วยผมนึกภาพไม่ออกเลยครับจะเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ ครับก็ผมมีเตรียมและทั้งอาหารและของว่างเครื่องดื่ม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เจรีไปดูเลยครับว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตพาทัวร์บริเวณชั้น2ก่อนว่า
ครับ อ่า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับอยากเห็นเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ครับ
แหมขึ้นมาแล้ว สวยงามมากๆเลยครับนี่คือโซนเป็นร้านอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ข้างบนนี่คือขายอาหารแล้วเราออกแบบรูปแบบการออกแบบมาจากอะไร
การออกแบบของเราเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ชื่อว่าการออกแบบในสไตล์
ครับ
colonial
ครับ
เพราะของเราตึกค่อนข้างเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6ครับเราก็เลยอยากจะย้อนวันวานดีไซน์ให้มีความแบบอนุรักษ์
ครับ
ในการดีไซน์สมัยนั้นครับ
ครับ
คือเราอยากจะออกแบบให้มีความเรียกว่า Art Deco ครับทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเป็นเสาเป็นซุ้มโค้งเนี่ยครับให้มันเข้ากับสไตล์
ครับ
colonial โดยที่ยึดหลักว่าเราอนุรักษ์โครงสร้างเดิมไว้ทั้งหมดครับ
ครับแสดงว่าใครมาทานอาหารก็จะขึ้นมาทานชั้นนี้
ใช่ ค่ะตรงนี้คือไม่ได้ทานอาหารอย่างเดียวของเราจะมีตรงโซนเวิร์กช็อปด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะใช่
มีเวิร์กช็อปบนนี้ด้วยฮะ
ใช่เป็นเวิร์กช็อปยาดมถุงหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ครับเขาไปทำตรงไหนอะฮะ
อ่ะเดี๋ยวพาเชิญไป ค่ะ
โอ้ใช้พื้นที่บนนี้หมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเวิร์กช็อปเป็นหลักใช่แต่ตรงวันนี้พอดีมีลูกค้ามาพอดีจอง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คิวกันมาค่ะ
ก็เวิร์กช็อปของเราก็มีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นพวกยาดม
ครับ
แล้วก็มีถุงหอมสมุนไพรแล้วก็
ครับ
มีเป็นชาสมุนไพรแล้วก็
ครับ
rolling oil อีกครับนอกจากนั้นก็จะมีสอดแทรกสมุนไพรอย่างในบอร์ดนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบ
ครับ
มะตูมพุทราจีนนะครับที่เมื่อชงรวมกันก็จะเหมือนเรียกว่าน้ำสามเกลอเป็นน้ำสมุนไพรไทยที่เป็นของดีของไทยบำรุงร่างกายเหมือนกันครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่เจรีครับงั้นขออนุญาตแนะนำคุณตาลครับ
ครับ คุณตาสวัสดีครับ
คุณตาลเป็นเจ้าของร้านของหอมปรุงด้วยครับครับ
ครับอ๋อครับก็เป็นภรรยา
ใช่ครับคุณภรรยา
แน่ครับโอ้โหแล้วนี่เมนูเยอะมากเลยนะครับ
เมนูของเราก็เราออกแบบประสบการณ์มาอยากให้ลูกค้าทานอาหารที่มี กลิ่นอายของสมุนไพรและก็เครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เราครับนอกจากนี้บางเมนูเราก็พยายาม
ครับ อืม
ทำเป็นเรียกว่าคอนเซปต์ Asian twist หรือว่าเอเชียประยุกต์ครับ
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าแบบได้ประสบการณ์ว่าอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยไม่ได้ทานยากแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงยากอย่างที่คิด
ครับ แสดงว่าที่เห็นทุกเมนูนี้จะต้องมีส่วนผสมสมุนไพรหมดเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งจริงๆคอนเซปต์ของเราก็คือต้องมีเครื่องเทศแล้วก็มีสมุนไพรอยู่ในนั้นทานอาหารให้เป็นยา
ครับ ครับโอ้แต่เยอะมากเลยครับมีเมนูอะไรบ้างครับคุณตาลครับ
ค่ะ ก็ขอเริ่มจาก ของทานเล่นก่อนค่ะก็จะเป็นขนมปังไส้หมูกุ้งทานคู่กับซอสครีมหม่าล่าค่ะกิมมิคนั้นเป็นผงปรุงของเราที่เราแบบคิดเองเนี่ยค่ะแล้วก็
อันนี้นะครับอะไรครับ อืม อืมครับ
ต่อไปก็จะเป็นขนมจีบ หมูกุ้งค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรากบัวทอด
ครับ
รากบัวทอดเนี่ยเราก็เป็นน้ำจิ้มมาโยแล้วก็ on top จะมีเป็นเกสรบัวครับเกสร
เกสรบัว
อ่าครับ
บัวก็ถือเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่
ใช
ค่รับ
บำรุงร่างกาย
โอ้
ต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ต poached pear
ครับ
ก็จะเอาแพรไปตุ๋นกับชากุหลาบหอมหมื่นลี้
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นซอสทานคู่กับซอสเกากี้ดำ
นอกจากนั้นเมนูเครื่องเทศไทยหรือสมุนไพรไทยที่มีชื่อเสียงกับต่างชาติอยู่แล้วอย่างจะเป็นตัวต้มยำกุ้งเราก็ทำเป็นต้มยำกุ้งราเมยอนครับเส้นแบบมาม่าสไตล์เกาหลีแล้วก็
อืม อืม ครับ
ตัวนี้ห้ามพลาดเลยก็จะเป็นข้าวอบรากคั่ว
ครับ
จะเป็นสไตล์เหนือก็จะมีมะแขวนเป็นสมุนไพรทางภาค
โอ้โหนี่ไล่มา
ต่อไปก็จะเป็นหมี่ ปูตินแก้มวัวตุ๋นค่ะ
ครับ
แต่ละตัวก็จะมีกิมมิค
นี่เราจะทานกัน3คนใช่ไหมครับ อร่อยดีครับมันกรอบๆด้วยครับ ข้างนอกกรอบสิ่งที่ทอดแล้วก็ตัวเนื้อของเขาเรียกรากบัวใช่ไหมครับ
รากบัวใช่
รสชาติดีเลยครับ
ครับ
มีมะแขวน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ลองกินผมรู้สึกว่าอร่อยทุกเมนูมาไม่มีทางมาครั้งเดียวต้องมาซ้ำแน่เลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้พี่เจอรี่ได้ลองไหนๆมาแล้วได้ลองทำยาดมกินของพี่เจอรี่คนเดียวชิ้นเดียวในโลกใบนี้ครับ
อ๋อ โอ้โหดีเลยครับคุณโอ๊ตจะเป็นคนสอนเลยเหรอครับ
ครับผม เดี๋ยวให้เป็นคุณตาดีกว่า
อ๋อคุณตาจะเป็นคนทำ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
เวิร์กช็อปโอ้โห
ใช่ครับได้ครับ
ค่ะ
ดีครับจะได้มียาดมเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้
ครับได้ครับ ได้ครับ
<laughs> ผมขอชิมต่อเลยไหมครับ
ได้เลยครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน โอ้โหคุณตานี่อุปกรณ์เวิร์กช็อปเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างเนี่ยครับ
ก็อย่างแรกนะคะในการทำยาดมค่ะที่ลูกค้าของเราจะมาคือจะได้เลือกตั้งแต่กระปุกยาดมเลยค่ะ
ครับ ผมขออันนี้แล้วกันครับ
ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีพิมเสนการบูรเมนทอลต่อไปจะเป็นส่วนผสมหลักของเราจะเป็นสมุนไพรค่ะกระวานค่ะ
ครับ ครับ
อบเชย
อืม
กันพลู
ครับ
เม็ดผักชี
ครับ
ชะลูดแล้วก็เปราะหอมค่ะ
แล้วต้องใส่ทั้งหมดเลยไหมครับคุณตาลฮะ
สามารถใส่ทั้งหมดได้ทั้ง6ตัวหรือว่าจะใส่
อืมครับ
3-4 ตัวก็ได้แล้วแต่เราเลือกส่วนแต่งกลิ่นก็จะเป็นพวกดอกไม้ค่ะก็จะเป็นดอกไม้ไทยส่วนประกอบของดอกไม้ไทยอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะช่วยบำรุงหัวใจก็คือดมแล้วจะสดชื่นค่ะถ้าเกิดชอบโทนสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นผิวมะกรูดกับตะไคร้แล้วก็ดอกจันเทศคือจริงๆแล้วเราสอนหลักการทำลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดเองได้เลยทำแจกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นของขวัญได้
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เราทำยาดมสูตร original เสร็จแล้วค่ะคือเราสามารถหยด Essential Oil ได้
อืมอืมเข้าท่าขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นไหมคะ ค่ะ ได้แล้ว
โอเค คุณนพคุณหญิงครับการทำธุรกิจสมุนไพรในยุคนี้ครับเพื่อจะให้เข้าถึงกลุ่มรุ่นใหม่มีความยากง่ายไงไหมครับ
ค่อนข้างยากครับอาจจะเป็นเหมือน
ครับ
ภาพลักษณ์ของยาสมุนไพรยาแผนโบราณโดยเฉพาะกับกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมองว่าดูค่อนข้างเชยโบราณแล้วก็ค่อนข้างที่จะทานลำบาก
โอ้แล้วเราแก้ไงเนี่ย
คือพอเราได้โจทย์มาแล้วนะคะว่าแบบคนรุ่นใหม่เข้าถึงตัวสมุนไพรเราจะรู้สึกว่ายังไม่อยากเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะนำเสนอสมุนไพรในรูปแบบใหม่ๆเป็นแบบเชิง
ครับ
experience
ครับ
ก็เลยมาปรับเป็นตัวคาเฟ่ของเราคือเรามี asset ตรงตึกเก่าอยู่แล้วเราแบบมาตกแต่งสถานที่ให้มันเป็นแบบถ่ายรูปได้มีความเป็นคาเฟ่แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเป็นแบบประสบการณ์ในการแบบทำเวิร์กช็อปงานที่ craft ไทยๆอาจจะเป็นยาดมถุงหอมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็พวกสมุนไพรที่จะใส่ไปในอาหารหรือ
อืม ครับ อืม
กาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบมีมันเล่าเรื่องด้วยความเป็นสมุนไพรไทยเพราะคนรุ่นใหม่ก็จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม การที่เรามาทำธุรกิจต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่ครับ มันมีความอึดอัดหรือกดดันฮะ
ค่อนข้างที่จะ อึดอัดกดดันกับเรื่องของถ้าเป็นส่วนตัวก็คือว่าเรื่องของการสื่อสารกับคนในองค์กรเพราะว่าคนในองค์กรเนี่ยต้องยอมรับว่าอยู่กับคุณพ่อมา
อืม
อยู่กันมานานเรียกว่าเป็นครอบครัวหลายสิบปีเลยก
ครับ อืม็
หลายๆอย่างที่เราจะมาพัฒนาองค์กรเอาเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่มาใช้ในการบริหารเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆคุยกับเขาทำความเข้าใจกับเขาก่อนครับ
อืม การทำงานตรงนี้ผมเชื่อว่ามีปัญหาอุปสรรคแน่นอนครับ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่มันคืออะไรฮะ
จริงๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ การที่จะต้องสร้างให้คนรุ่นใหม่รับรู้ว่ายาสมุนไพรยาแผนไทยเนี่ย มันดีมันมีประโยชน์ยังไงมากกว่าครับ
วางแผนอนาคตไว้ไหมครับว่าอยากจะเห็นธุรกิจเราเดินไปในทิศทางไหนและเป็นยังไงฮะ
ตลาดสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะหรือตลาดที่เป็น wellness ถ้าเป็นทั่วโลกก็คือมันจะมีความแบบเทรนด์มันกำลังมาแล้วก็ตลาดโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะผสมด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของแบรนด์เราที่แบบคู่สมุนไพรไทยมานานก็อาจจะเอาในเชิงของการใช้สมุนไพรในการเป็นแพทย์แผนโบราณแต่ว่าทำให้มัน
อืม
modernize ขึ้นอาจจะเป็นแบบนวดไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เราคิดจะทำต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้ยินมาว่าทางเราได้มีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมครับทำอะไรครับ
ตอนนี้ของเราเองจะมีในการทำบริจาคให้กับคนในโรงงานนะครับวันครบรอบวันที่เสียชีวิตของในห้างประสิทธิ์ผู้ก่อตั้งแบรนด์ตราใบห่อครับก็จะมีแจกสิ่งของแจกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับให้กับผู้ที่อยู่อาศัยรอบๆโรงงานนะครับนอกจากนั้นยังมีโรงเจที่เรา
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะโรงเจตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อทำก็ต่อเนื่องก็จะมีการแจกทานให้กับคนนะคะโรง
ทำ
อืม
เจก็อยู่แถวพระราม7
รู้สึกไงบ้างครับมาถึงวันนี้แล้วเห็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำไว้แล้วเราต่อยอดมาแบบนี้ได้ฮะ
ตอนแรกกดดันตอนนี้รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำเหมือนทำแล้วมีกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกำลังใจที่อยากจะพัฒนาแบรนด์ต่อไปเรื่อยๆให้แบบ อยู่คู่คนไทยไปอีกนาน
ความภูมิใจว่าอย่างน้อยเราช่วยกันรักษาแบรนด์ไทยไว้เนาะมีส่วนช่วยในการผลักดัน SME ให้แบรนด์ไทยเนี่ยยังอยู่คู่กับคนไทยตราบนานเท่านานแล้วก็นอกจากนี้ก็ ยังเป็นเรื่องของเราได้เอาซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็น product ของเราได้เผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกได้รู้ว่าของไทยในเมืองไทยก็มีของดีอยู่นะครับ
การนำภูมิปัญญาไทยมาตีความใหม่เพื่อสร้างประสบการณ์สุขภาพที่เข้าถึงได้ง่ายถือว่าเป็นการต่อยอดทางธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยนะครับแถมยังสามารถทำให้ความขมของสมุนไพรกลายเป็นความหอมหวานของซอฟต์พาวเวอร์ไทยได้อย่างแท้จริงครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความภูมิใจว่าอย่างน้อยเราช่วยกันรักษาแบรนด์ไทยไว้เนาะมีส่วนช่วยในการผลักดัน SME ให้แบรนด์ไทยเนี่ยยังอยู่คู่กับคนไทยตราบนานเท่านานเราได้เอาซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็น product ของเราได้เผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกได้รู้ว่าของไทยในเมืองไทยก็มีของดีอยู่นะครับ